ตถาตาหน้าเชิงตะกอน โดย พุทธทาสภิกขุ คำนำสำนักพิมพ์ 27 พฤษภาคม 2549 จะครบรอบ100 ปีชาตกาลของท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุ หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดทำโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยเฉพาะงานด้านการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักคำสอน ทางพระพุทธศาสนา ตามปณิธานของท่านอาจารย์พุทธทาส สำนักพิมพ์สุขภาพใจก็ได้จัดทำโครงการ100 ปีชาตกาลสืบสานปณิธานพุทธทาส มีวัตถุประสงค์จะจัดพิมพ์หนังสือของท่านอาจารย์ ภายใต้กรอบแนวคิด พุทธทาส100 ปีหนังสือดี100 เล่ม โดยคัดเลือกหนังสือที่เป็นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับศาสนา ชีวิตและสังคม เพื่อสร้างองค์ความรู้พื้นฐานแก่ผู้อ่านเป็นหลัก แต่ก็จะมีหนังสือที่มีเนื้อหาลึกซึ้ง รวมทั้งประวัติชีวิตและงานของท่านอาจารย์ รวมอยู่ด้วย ตถาตาหน้าเชิงตะกอนเล่มนี้ อยู่ในชุดธรรมะสุขใจ เป็นหนังสือดี1 ใน 100 เล่มที่สำนักพิมพ์ตั้งใจทำเพื่อถวายเป็นอาจาริยบูชา ต่อท่านอาจารย์พุทธทาสในโอกาส100 ปี เนื้อหาในเล่มถอดจากเทปบันทึกคำปราศัยของท่านอาจารย์พุทธทาส ที่ท่านให้นำไปเปิดในงานฌาปนกิจศพของผู้คุ้นเคยกับท่าน3 คน มุ่งให้สติแก่ผู้ไปร่วมงาน โดยให้ดูความเป็นไปของผู้เสียชีวิตเป็นเครื่องเตือนใจ ให้รู้จักหน้าที่ ทำตามหน้าที่ รู้จักใช้ธรรมชาติรอบข้างเป็นเครื่องเตือนใจให้ไม่ประมาท อ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว อาจทำให้หลายคนไม่ปฏิเสธที่จะไปงานศพ เพราะไปแล้วได้โอกาสที่จะเห็นความจริงของชีวิต ความจริงที่คนตายสอนไว้ ความจริงที่ใครๆไม่อาจปฏิเสธ สำนักพิมพ์สุขภาพใจ สารบัญ ตถาตาหน้าเชิงตะกอน 1 หน้า 7 ตถาตาหน้าเชิงตะกอน 2 หน้า 21 หน้าที่ของชีวิต หน้า 31 ตถาตาหน้าเชิงตะกอน 1 หมายเหตุ เทปคำปราศัยในงานฌาปนกิจศพ วันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2526 ท่านสาธุชนผู้มาร่วมการกุศล เนื่องในการฌาปนกิจศพของท่านผู้ล่วงลับไปแล้ววันนี้ทั้งหลาย เพราะเจ้าภาพเป็นกันเองกับอาตมาจึงทำให้อาตมาต้องมาร่วมการกุศลนี้ ในลักษณะเช่นนี้ คือแม้ร่างกายไม่ได้มา แต่จิตก็มา เสียงก็มา ดังที่ท่านทั้งหลายได้ยินอยู่ และยินดีจะพูดกับท่านทั้งหลายในโอกาสนี้ ทำไมอาตมาเรียกว่ามางานร่วมการกุศล ทั้งนี้เพราะว่าการกระทำเช่นนี้เป็นการทำให้เกิดกุศล คือความฉลาด ไม่ใช่เป็นแต่เรื่องทำบุญทำทานเท่านั้น แต่ว่าเป็นการศึกษาซึ่งทำให้ฉลาด จึงได้เรียกว่ากุศล กุศลนั้นเป็นปัจจัยแก่การบรรลุพระนิพพาน ส่วนบุญนั้นสำหรับเวียนว่ายไปในวัฏฏะสงสาร อาตมาอยากจะขอร้องให้ท่านทั้งหลายเลือกเอากุศล เพื่อเป็นปัจจัยแก่การบรรลุพระนิพพาน อย่าเลือกเอาบุญสำหรับจะเวียนว่ายไปในวัฏฏะสงสาร แม้ว่าจะไปเกิดในสวรรค์นั่นแหละยิ่งทำให้เนิ่นช้าแก่การบรรลุนิพพาน ขอให้นึกถึงข้อที่ว่าความรอดของมนุษย์เรานั้นต้องไปทางพระนิพพาน จึงทำให้การกระทำของเราในวันนี้เป็นไปในทางกุศล ซึ่งเป็นการศึกษาที่ทำให้ฉลาด ศึกษาอะไรกัน ก็ตอบว่าศึกษาหัวใจของพระพุทธศาสนา และเป็นการศึกษาอย่างสันทิฏฐิโกด้วย คือศึกษาอย่างที่รู้สึกประจักษ์อยู่ในจิตใจ จึงจะเป็นสันทิฏฐิโก ไม่ใช่ฟังฟังท่องท่องจำจำ และเดี๋ยวก็ลืม ที่ว่าศึกษาหัวใจของพระพุทธศาสนานั้นเป็นหัวใจอย่างไรกัน ข้อนี้โปรดทราบว่าการศึกษาเรื่องตถตา ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ ในฐานะเป็นคำสรุปของพระพุทธศาสนาทั้งหมด ท่านบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้ก็ได้ แม้ว่ามีอยู่ในพระบาลีพุทธภาษิตในพระไตรปิฎก แต่ไม่ค่อยมีใครเอามาพูด ให้ฟังให้ได้ยินว่า ตถตา คำนี้เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ถ้าเข้าใจถึงหัวใจของพระพุทธศาสนาแล้ว ก็จะเป็นการง่ายในการที่จะดับทุกข์ ตถตา แปลว่าความเป็นเช่นนั้นเอง เป็นเช่นนั้นเอง ซึ่งเป็นความจริงที่สรีระของท่านผู้ล่วงลับไปแล้วนี้ ในบัดนี้แสดงให้เห็นอยู่ตามตา คือศพของท่านที่เราทั้งหลายจะมาทำการฌาปนกิจนั่นแหละ แสดงอยู่ ศพนั้นแสดงให้เห็นความเป็นเช่นนั้นเอง เช่นนี้เอง ซึ่งเรียกว่าตถตา เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ท่านทั้งหลายตาบอดหรืออย่างไร จึงไม่เห็นความเป็นเช่นนั้นเอง หูหนวกหรืออย่างไร จึงไม่ได้ยินคำว่า เช่นนั้นเอง ซึ่งผู้อยู่ในหีบศพกำลังแสดงให้เห็นอยู่ บอกให้ได้ยินอยู่ ตถตามีความหมายว่าเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา คือมันเป็นอย่างนี้เอง หรือว่ามันเป็นอิทัปปัจจยตา คือเพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะไม่มีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับลง แม้แต่ศพก็ยังพูดได้ แล้วคนหูหนวกก็ไม่ได้ยินเอง ไม่ได้ยินว่า ตถตา ตถตา เช่นนั้นเอง แม้ศพ ซากศพนี่แหละ กำลังร้องตะโกนแก่ท่านทั้งหลายว่า ตถตา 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 เช่นนั้นเอง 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 ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ฟังให้ดีๆ ท่านว่า ตถา หรือตถตา หรือตถาตา คำใดคำหนึ่งก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ ทุกคำแปลว่าเช่นนั้นเอง หรือมีความเป็นเช่นนั้นเอง แม้อริยสัจทั้งสี่ พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่า ตถาตา คือความเป็นทุกข์ ก็เป็นเช่นนั้น เหตุให้เกิดทุกข์ ก็เป็นเช่นนั้น ความดับสนิท ก็เป็นเช่นนั้น ทางให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ ก็เป็นเช่นนั้น เป็นเช่นนั้นเอง ตามความจริงของสิ่งนั้นๆ นี้คือตถาที่เป็นอริยสัจ ส่วนที่เป็นปฏิจจสมุปบาท ก็คือขยายความให้กว้างออกไปว่า อวิชชาให้เกิดสังขาร สังขารให้เกิดวิญญาณ วิญญาณให้เกิดนามรูป นามรูปให้เกิดอายตนะ อายตนะให้เกิดผัสสะ ผัสสะให้เกิดเวทนา เวทนาให้เกิดตัณหา ตัณหาให้เกิดอุปาทาน อุปาทานให้เกิดภพ ภพให้เกิดชาติ ครั้นมีชาติแล้ว ก็เป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ทั้งปวง นี้เรียกว่า ความเป็นเช่นนั้นเอง เรียกเป็นบาลีว่า ตถา หรือตถตา หรือตถาตา มีใจความว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง แม้อนิจจังทุกขังอนัตตานี้ ก็รวมอยู่ในตถตา คือเป็นเช่นนั้นเอง ท่านเรียนเรื่องเหล่านี้กันเพียงแต่ว่าจดลงในสมุด หรือว่าสวดท่องด้วยปากจนน้ำลายฟูม มันก็ยังไม่เห็นตถาตา คือความเป็นเช่นนั้นเอง เดี๋ยวนี้ศพในหีบศพได้แสดงความเป็นเช่นนั้นเองอย่างชัดๆ อยู่ตามตาก็ไม่เห็น ศพร้องตะโกนอยู่อย่างนี้ท่านทั้งหลายก็ไม่ได้ยิน แล้วจะโทษใคร อาตมาก็มาช่วยบอกอีกทีว่าทุกสิ่งแสดงความเป็นเช่นนั้นเองอยู่ตลอดเวลา เราไม่ได้ยิน เราไม่ได้เห็น เราไม่ได้เข้าใจ เวลาที่ดีที่สุด ที่เหมาะสมที่สุด ที่จะเห็นได้ง่ายๆก็คือ เวลาที่มีสรีระของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ทอดทิ้งอยู่ ที่เราเรียกกันมาเผานั่นแหละ ปู่ย่าตายายของเราฉลาดนะ ท่านตั้งประเพณีนี้ขึ้นมาว่า ทุกคนต้องไปเผาศพ เพราะเป็นกุศลอย่างยิ่ง ไปเผาศพเป็นกุศลอย่างยิ่ง จะไม่เรียกว่าบุญนะ จะเรียกว่ากุศล ไปเอากุศล เพราะเป็นโอกาสที่จะฉลาด ในการที่จะได้ศึกษาหัวใจของพระพุทธศาสนา คือเรื่องตถตานี้เอง ยิ่งถ้าเปิดหีบศพดูศพในหีบแล้ว จะเห็นตถาตาได้ง่ายยิ่งขึ้นไปอีก หรือแม้ว่าเราจะดูโดยทั่วๆไป ถ้าเรามีความรู้ก็พบว่าตถาตามีอยู่ทั่วไป ความเป็นเช่นนั้นเองมีอยู่ทั่วไปในสากลจักรวาล ตถาตานี้สำคัญมาก ถ้าเห็นแล้วปุถุชนก็จะกลายเป็นพระอริยะเจ้า เพราะเมื่อเห็นแล้วก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดๆในโลก โดยความเป็นตัวตน หรือโดยความเป็นตัวกูของกู ผู้ที่ยึดมั่นนั่นนี่เป็นตัวตน เป็นตัวกูของกู ก็เพราะเขาไม่เห็นความเป็นเช่นนั้นเองของสิ่งนั้นๆ เพราะเขาไม่รู้ หรือโง่เขลาต่อสิ่งนั้นๆ จึงไปยึดเอาเป็นสิ่งที่น่ารัก มีความรัก และโกรธในสิ่งที่ชวนให้โกรธ เกลียดในสิ่งที่ชวนให้เกลียด กลัวในสิ่งที่ชวนให้กลัว แล้วก็เป็นทุกข์เอง เป็นทุกข์เอง ขอพูดหยาบคายสักหน่อยหนึ่งว่า สมน้ำหน้าที่เขาไม่เห็นความเป็นเช่นนั้นเอง แล้วก็ไปยึดเอาด้วยความโง่เขลา กิเลสมันก็เกิด ไปยึดเอาความเป็นตัวตนของตน ไม่เห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ไปยึดเอามาเป็นตัวตน เป็นของตน กิเลสมันก็เกิด มันก็เป็นทุกข์เพราะกิเลสเผา ถ้าเห็นว่า โอ้ ทุกอย่างมันเป็นเช่นนั้นเอง ตามแบบของมันเอง มันก็จะไม่ยึดถือ คือจะไม่หลงรัก ไม่หลงโกรธ ไม่หลงเกลียด ไม่หลงกลัว นั่นแหละ คือมันไม่เกิดกิเลสอย่างใดอย่างหนึ่ง มันไม่เกิดความโลภ ความโกรธ ความหลง เพราะสิ่งนั้นๆ เพราะเห็นความเป็นเช่นนั้นเองของสิ่งนั้นๆ ซึ่งเป็นของธรรมชาติ คนบ้าเท่านั้นที่จะยึดเอาของธรรมชาติมาเป็นของกู มันเป็นการปล้นเอาธรรมชาติมาเป็นของกู ปล้นกันซึ่งหน้า เอาของธรรมชาติมาเป็นของกู เพราะไม่เห็นตามที่เป็นจริงว่าเป็นของธรรมชาติ คือเป็นเช่นนั้นเอง เดี๋ยวนี้ ท่านที่อยู่ในหีบศพกำลังแสดงธรรมดังลั่นไปหมดว่า อะไรอะไรก็เป็นเช่นนั้นเองนะโว้ย คนหูหนวกเหล่านี้ก็ไม่ได้ยิน คนตาบอดเหล่านี้ก็ไม่ได้เห็น แม้จะเห็นซากศพนี้ ก็ไม่เกิดความรู้สึกว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง หูหนวกเสียหมด ตาบอดเสียหมด ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์อะไร ถ้าจะให้ได้กุศลในการมาฌาปนกิจศพแล้ว ให้ทำตาให้ดีๆ ทำหูให้ดีๆ ให้ใช้ประโยชน์ได้ ให้ได้ยินเสียงที่ก้องไปหมดว่า เช่นนั้นเอง ท่านที่อยู่ในหีบศพกำลังพูดว่า ไอ้ที่เจ็บไข้นั้นมันก็เป็นเช่นนั้นเอง กินยาก็เช่นนั้นเอง หายก็เช่นนั้นเอง ไม่หายก็เช่นนั้นเอง ตายก็เช่นนั้นเอง อยู่ต่อไปก็เช่นนั้นเอง ไม่ได้อยู่ต่อไปก็เช่นนั้นเอง คำพูดเหล่านี้อาตมาอยู่ถึงที่วัดได้ยินแล้วได้ยินแล้ว ท่านทั้งหลายอยู่ที่นี่ยังไม่ได้ยิน ถ้าใครนั่งอยู่ที่นี่ยังไม่ได้ยิน คนนั้นหูหนวกเหลือประมาณ พูดถึงคำว่าเช่นนั้นเอง เช่นนั้นเอง กันให้ละเอียดสักหน่อย เช่นนั้นเองเป็นภาษาไทย ถ้าเป็นภาษาบาลีก็เรียกว่าตถาบ้าง ตถตาบ้าง ตถาตาบ้าง ล้วนแต่แปลว่าเป็นเช่นนั้นเอง หรือมีความเป็นเช่นนั้นเอง พระพุทธเจ้าท่านตรัสคำเหล่านี้เนื่องกันไปว่า ตถตาเป็นเช่นนั้นเอง อวิตถตาไม่ผิดไปจากความเป็นเช่นนั้น อานัญญถตาไม่มีความเป็นไป โดยประการอื่นจากความเป็นอย่างนั้น ธรรมัตถิตตา มีความตั้งอยู่ตามธรรมดาของธรรมชาติทั้งหลาย ธรรมนิยามตา เป็นกฎตายตัวของธรรมชาติทั้งหลาย อิทัปปัจจยตา ปกิจจสมุปาโท ความที่มีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้น เมื่อไม่มีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้ย่อมไม่เกิดขึ้น มันอาศัยกันและกัน แล้วเกิดขึ้น นี้คืออาการที่มันเป็นเช่นนั้นเอง ความเป็นอย่างนั้นเอง เรียกว่า ตถตา หรือตถาตา หรือตถาเฉยๆก็ได้ อนิจจังทุกขังอนัตตา ยังมองไม่เห็นอีกหรือว่ามันเป็นอย่างไร สังขารทั้งหลายเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง เช่นนั้นเอง ทุกขังเป็นทุกข์ เช่นนั้นเอง เป็นอนัตตา มิใช่ตัวตนเช่นนั้นเอง แม้อริยสัจทั้งสี่ เป็นความจริงอันประเสริฐสุด ทุกข์ก็ต้องเป็นเช่นนั้นเอง เหตุให้เกิดทุกข์ ก็เป็นเช่นนั้นเอง ความดับสนิทแห่งทุกข์ ก็เป็นเช่นนั้นเอง ทางให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ ก็เป็นเช่นนั้นเอง คือเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นี้เรียกสั้นๆว่า ตถา แปลว่า เป็นเช่นนั้นเอง ผู้ใดถึงซึ่งตถา ผู้นั้นเรียกว่า ตถาคต พระตถาคตนั้นคือผู้รู้ หรือผู้ถึงซึ่งตถา โดยความหมายก็คือสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เพราะถึงซึ่งตถา เรียกว่าตถาคต ผู้ถึงซึ่งตถา คำนี้เป็นชื่อของพระอรหันต์มาแต่โบราณกาล ทำไมเมืองไทยซึ่งเป็นเมืองพุทธกลับไม่รู้เรื่องนี้ ไม่สนใจเรื่องนี้ ไม่เอาเรื่องนี้มาพูดกันในบ้านในเรือน ในฐานะผู้คุ้มครองคนทั่วไป อย่าให้เป็นทุกข์ เรียกว่าเราไม่รู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ ถ้าเห็นหรือถึงตถาแล้ว จะไม่มีใครร้องไห้ จะไม่มีใครหัวเราะ ไม่หัวเราะอย่างคนบ้าเพราะดีใจ หัวเราะหลงไหล ลิงโลด เพราะไม่เห็นความเป็นเช่นนั้นเอง เห็นเป็นของแปลก ของดี ของได้น่าอัศจรรย์ก็หัวเราะ ทีนี้เมื่อไม่ได้ก็ร้องไห้ นั่งร้องไห้อยู่ เขาไม่เห็นความเป็นเช่นนั้นเอง ไม่เห็นว่ามันต้องเป็นเช่นนั้นเอง ร้องไห้อย่างเป็นบ้าก็มี ไปกระโดดน้ำตายก็มี เพราะไม่เห็นว่าเป็นเช่นนั้นเอง ไม่เห็นเช่นนั้นเอง แล้วก็บันดาลโทสะ เกิดโลภะ แล้วบันดาลโทสะ เพราะไม่ได้อย่างที่โลภะมันต้องการ เกิดโมหะเป็นความหลงอยู่ในลักษณะอย่างนั้น เพราะมันไม่เห็นเช่นนั้นเอง มันอยากได้ มันกำหนัด มันรักใคร่ มันเป็นของร้อนในใจ เมื่อไม่เห็นความเป็นเช่นนั้นเอง มันก็ไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้นเอง เมื่อไม่ได้อย่างใจ มันก็โกรธ โกรธมันร้อนขึ้นมา ไม่เห็นเช่นนั้นเอง มันก็มืดมนไปหมด เป็นโมหะก็ร้อนขึ้นมา ร้อนอยู่ในใจ จึงขอให้เห็นความเป็นเช่นนั้นเองเถิด จะไม่ต้องหัวเราะ ไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องมีโลภะโทสะโมหะ เพราะว่าได้รู้เห็นเช่นนั้นเอง รู้เห็นเช่นนั้นเองแล้ว จะไม่ต้องปวดหัว จะไม่ต้องกินยาแก้ปวดหัว ไม่ต้องนอนไม่หลับ จนต้องกินยานอนหลับ จะไม่เป็นโรคประสาท ไม่เป็นโรคจิตให้ละอายแมว ข้อนี้จะฟังออกหรือไม่ อาตมาก็ยังไม่แน่ใจ คนเป็นอันมากยังมีอะไรยังเป็นอะไร อย่างที่เรียกว่าน่าละอายแมว แมวไม่ต้องปวดหัว ไม่ต้องนอนไม่หลับ ไม่ต้องกินยาแก้ปวดหัว หรือยาแก้นอนไม่หลับ แต่วันหนึ่งคนกินยาชนิดนี้ทั้งโลกแล้ว เป็นตันๆทีเดียว คนกินทั้งนั้น แมวไม่ได้กิน แมวไม่ต้องไปโรงพยาบาลโรคประสาท แมวไม่ต้องไปโรงพยาบาลโรคจิต จับแมวมาดูสิ มันไม่มีลักษณะแห่งโรคประสาท หรือลักษณะแห่งโรคจิต แล้วคนเราทำไมจะต้องเป็นโรคประสาท เป็นโรคจิตให้ละอายแมว ปู่ย่าตายายของเราในอดีตนั้น ท่านรู้ธรรมะกันดี ไม่เหมือนคนสมัยนี้ คนแก่ๆนั้นเขารู้เรื่องเช่นนั้นเอง พอสมควรทีเดียว อะไรอะไรก็ให้อภัยได้ คนแก่ยังมานั่งร้องบอก ลูกเด็กๆว่า อย่ามานั่งร้องไห้อยู่เลย ลูกเอ๋ย หลานเอ๋ย เหลนเอ๋ย อย่าร้องไห้ไปเลย มันเป็นเช่นนั้นเอง คนแก่ๆในสมัยโน้นเขาทำได้ สมัยนี้ทำไม่เป็น พูดไม่เป็น เมื่อเมียมีชู้ ผัวก็ไม่ต้องตามฆ่าล้างโคตรเหมือนเดี๋ยวนี้ หรือว่าผัวหรือแฟนไม่รัก เขาทิ้งไปเสีย ก็ไม่ต้องมานั่งร้องไห้ ไม่ต้องกินยาตาย ไม่ต้องโดดน้ำตาย เหมือนข่าวหนังสือพิมพ์เดี๋ยวนี้ คนเดี๋ยวนี้เป็นอย่างไร โง่หรือฉลาด ตัดสินเอาเอง คนที่รู้พุทธศาสนา ความจริงของธรรมชาติ ต้องรู้เรื่องความเป็นเช่นนั้นเองของสังขารทั้งหลายทั้งปวง เขาจึงไม่มีความทุกข์ ถ้าเกิดความทุกข์ขึ้นมาก็รู้ว่า เอา มันเช่นนั้นเอง แล้วก็หาวิธีเช่นนั้นเองที่เหนือกว่ามาแก้ปัญหานั้นได้ เวลาได้ความสุข เขาก็ไม่หลงไหล เพราะว่าไอ้ความสุขนั้นมันก็เป็นเช่นนั้นเอง สักว่าเช่นนั้นเอง สักว่าเท่านั้นเอง จะไปเสียเวลาหลงไหลให้มันเหนื่อยอกเหนื่อยใจทำไม เขาก็แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง คำว่าเช่นนั้นเองคือคำว่าตถตา เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา มาฟังกันให้ดีๆ มาศึกษากันให้ดีๆ โดยเฉพาะในวันชาปนกิจศพ เพราะว่าศพทั้งหลายย่อมตะโกนบอกอย่างนี้ทั้งนั้น หูมันหนวก มันก็ไม่ได้ยิน ศพทั้งหลายแสดงความเป็นเช่นนั้นให้เห็น ตามันบอด มันก็ไม่เห็น ถ้ามาในการชาปนกิจศพ มาร่วมการกุศลในการชาปนกิจศพแล้ว ขอให้ทุกท่านได้ยินคำว่า เช่นนั้นเอง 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 ขอให้ได้เห็นภาวะแห่งความเป็นเช่นนั้นเอง อย่าหูหนวก อย่าตาบอดไปนักเลย ศพจะหัวเราะเยาะเอามนุษย์ให้ได้อาย ผีทั้งหลายก็จะชวนกันหัวเราะเยาะมนุษย์ให้ได้อาย เราจะถือว่าในป่าช้านี้เต็มไปด้วยผีก็ได้ เพราะคนมันโง่ ทุกคนไม่รู้เช่นนั้นเอง จึงเรียกว่าเป็นคนโง่ ก็คือผีไม่เห็นเช่นนั้นเองที่ซากศพก็แสดงให้เห็นอยู่ ผีก็ต้องหัวเราะคนโง่เหล่านั้น หัวเราะมนุษย์ให้ได้อาย เราอย่าตกเป็นเหยื่อให้ผีได้หัวเราะเยาะเราเลย และอีกทางหนึ่งก็อย่าได้ต้องละอายแมวด้วย เห็นเช่นนั้นเองเสียเถิด จะไม่ต้องปวดหัว ไม่ต้องกินยานอนหลับ ไม่ต้องเป็นโรคประสาทให้ละอายแมว นี่แหละมาร่วมการกุศลฌาปนกิจศพ ก็จะได้กุศลอย่างยิ่ง กุศลอย่างสูงสุด คือฉลาดอย่างนั้นฉลาดอย่างนี้ จนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นความทุกข์ทรมานใจ บุญบุญนี้พาให้เวียนว่ายไปในวัฏสงสาร ไม่ค่อยจะสิ้นสุด กุศล กุศลนี้เป็นปัจจัยแก่การบรรลุพระนิพพาน เลือกเอาปัจจัยแก่การบรรลุพระนิพพาน อย่าไปจับฉวยเอาปัจจัยแห่งวัฏสงสาร ฉะนั้นขอให้ทุกคราวที่มาร่วมในงานฌาปนกิจศพนี้ ได้มีกุศล ได้กุศลเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ฉลาดขึ้นฉลาดขึ้น เป็นปัจจัยแก่การบรรลุพระนิพพานยิ่งยิ่งขึ้นจงทุกคนเถิด อาตมาขอแสดงความยินดีต่อท่านทั้งหลาย ผู้มองเห็นเช่นนั้นเอง ผู้มองเห็นความเป็นเช่นนั้นเอง ผู้มองเห็นตถตา เป็นผู้เข้าใจในความเป็นเช่นนั้นเอง ได้ยินเสียงว่าเช่นนั้นเองของธรรมชาติ ก้องอยู่ตลอดเวลา นำมาใช้เป็นเครื่องประคับประคองจิตใจของตน ให้เดินอยู่ในทางที่ถูกต้อง และไม่ไปคว้าเอาอะไรมายึดมั่นถือมั่น เอามาเป็นตัวกูของกู ก็จะได้รับประโยชน์จากพระธรรม หรือพระศาสนานี้เป็นอย่างยิ่ง เนื่องในการที่มาร่วมการกุศลฌาปนกิจศพ ขอให้ท่านทั้งหลายมีกุศลเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกทีที่มาในงานฌาปนกิจศพ ได้รับเอายอดสุดของพระพุทธศาสนา คือหัวใจของพระพุทธศาสนา เรื่องตถา ตถตา ตถาตา ความเป็นเช่นนั้นเอง อวิตถตา ไม่ผิดไปจากความเป็นเช่นนั้นเอง อนัญญถตา ไม่มีความเป็นไปโดยประการอื่นจากความเป็นเช่นนั้นเอง แล้วเจริญอยู่ด้วยปัญญางอกงามในพระพุทธศาสนา ไม่มีทุกข์เลย อยู่ทุกทิพาราตรีกาล ในที่สุดนี้ อาตมาขอยุติคำปราศัยต่อท่านทั้งหลาย ท่านสาธุชนทั้งหลายที่พากันมาเพื่อบำเพ็ญกุศล เนื่องในงานฌาปนกิจศพของท่านผู้ล่วงลับไปแล้วนี้ แล้วอุทิศส่วนกุศลทั้งหลายนี้ ที่เราแต่ละท่านได้รับในส่วนจิตใจ ให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว เพื่อความสุขความเจริญงอกงาม ตามสมควรแก่คติและวิสัยของท่านผู้นั้น จงทุกๆประการเทอญ ขอยุติคำปราศัยไว้เพียงเท่านี้